สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง APPLY TV ค่ะ ในที่สุดก็มาถึงวันนี้นะทุกคนเป็นวันที่บังทันหรือว่า BTS Comeback แล้วจ้า ซึ่งซิงเกิลที่บังทัน Comeback ในครั้งนี้นะคะ ก็ใช้ชื่อว่า Permission to Dance ซึ่งเราเนี่ยได้ยินชื่อนี้มาแบบหลายทีแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีการ confirm เป็นแบบทางการแต่อย่างใด จะได้เห็นจาก spoil จากคนนี้บ้าง spoil จากคนนู้นบ้าง หรือว่าเห็นชื่อเพลงจากในโปสเตอร์ต่างๆบ้าง วันนี้เนี่ยพอแจ้งเตือนปุ๊บ ก็คือรู้เลยว่า อ๋อโอเค ก็คือ comeback เพลงนี้อย่างที่คาดการเอาไว้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าการ comeback ของบังทันครั้งนี้เนี่ยเขาจะกลับมาในรูปแบบไหน จะเป็นสไตล์เพลงเหมือน Dynamite หรือว่า Butter ไหม เพราะว่าบังทันเองเนี่ยก็คาดการเอาไว้เหมือนกันว่าเพลงนี้ก็จะติดบิลบอร์ดอันดับหนึ่งเหมือนกัน รวมไปถึงพี่นัมจุนเนี่ยเคยบอกเอาไว้ว่าพี่นัมจุนเนี่ยชอบเพลงนี้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังมากๆเลยว่าเพลงนี้เนี่ยมันต้องดีมากแน่นอน เดี๋ยวเราไปฟังเพลงแล้วก็ไปดู MV กันดีกว่าว่า MV เพลงนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวดูแบบไม่ stop เลยแล้วกัน มีการใส่เนยจากซิงเกิลที่แล้ว อุ๊ย มีเอ็กซ์ตร้าผู้หญิงนะจ๊ะ ใส่แมส Just keep the right vibe
It's the thought of being young when your heart's just like a drum, beating louder with nowhere to go. When it all seems like it's wrong, sing along to Elton John into the feeling we're just getting started.
อุ๊ยขนลุก เมกันบอยมาก
When the nights get colder and the rhythm's got you falling behind, just dream about that moment when you look yourself right in the eye.
ชุด
Then you say, I wanna dance, the music's got me going, and nothing that can stop how we move.
อุ๊ย น่ารักนะ
Yeah, let's break our glass and live just like we're golden and rolling like we're dancing fools. We don't need to worry, just where we from, we know how to live.
อุ๊ย เมโลดี้ ดีมาก
Don't need to talk the talk, just walk the walk
ที่แน่ๆคือใน MV นี้เนี่ย คือได้กลิ่นซัมเมอร์แรงมาก
There's always something that's standing in the way, but if you don't let it faze you, you know just how to break, just keep that right vibe, yeah. 'Cause there's no looking back, there ain't no one to prove we don't got this on lock,
บอลลูนสีม่วง
The wait is over,
ก็เป็นแนวเพลงที่ก็เป็นบังทัน แล้วก็นึกถึง Ed Sheeran เบาๆ
And stay up until we see the sunrise. And we say, I wanna dance, the music's got me going, and
เพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่แบบ เวลาขับรถก็คือเปิดเพลงนี้น่าจะเหมาะ
Just like we're golden and rolling like we're dancing fools. We don't need to
อุ๊ยเนี่ยชอบท่อนนี้มากเลย
worry, but we know how to live.
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามที่ดลบันดาลให้จองกุ๊กตัดผมจริงๆ อุ๊ย คือมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เกาหลีแล้วอะมันไม่ใช่เคป๊อปแล้วอะมันคือเพลงสากลเพลงหนึ่งเลย
Well, let me show you that we can keep the fire alive.
โอ๊ย
'Cause it's not
น่ารัก
till it's over, say one more time. I wanna dance, the music's got me going.
เออ
How we move. Yeah. Let's break our plans and live just like we're golden.
MV ดูแล้วมีความหวังเหมือนกันนะว่าโทรแบบถอดแมสแล้ว
We don't need to worry, 'cause when we want, we know how to live.
อุ๊ย ถอดแมสแล้ว
'Cause we don't need permission to dance.
ก่อนมาดู MV นี้แล้วอ่านผ่านๆว่าไอ้ท่าเต้นของเมืองไทยเป็นเหมือนภาษามือ คือแบบยังไม่ได้อ่านละเอียดนะ แต่รู้สึกขนลุกมากที่มีการเอาภาษามือมาใส่ในเพลง คือคิดได้ยังไงอะ น่ารักจังเลยอะ อุ้ยน่ารักอะ เออทำดี <laughs> ไอ้เต้า Permission to dance โอเค อุ้ยไม่จบ Cowboy เออ ฉันว่าคลิปเต้นอันนี้น่าจะต้องเป็นไวรัลใน TikTok แน่ๆ แน่ๆ <laughs> ดูแล้วรู้สึกมีความหวังเนาะ <laughs> เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากความเป็นบางทันเท่าไหร่ คือก็เป็นเพลงสไตล์ที่ฟังง่าย แล้วก็เป็นเพลงที่ไม่ได้เข้าถึงยากขนาดนั้น คือเป็นเพลงที่สามารถเข้าถึงทุกกลุ่มทุกวัย คิดว่าโจทย์ของเพลงนี้เนี่ยน่าจะเป็นโจทย์ของการที่ทำเพลงขึ้นมาเพื่อปลอบประโลมแฟนคลับ หรือว่าปลอบประโลมคนทั้งโลกที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้ ไม่รู้ดิ รู้สึกว่าเพลงนี้มันเหมือนกับว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันได้ผ่านไปแล้ว แล้วเราก็มาเปิดเพลงนี้เพื่อเป็นการ celebrate กัน เพราะว่าดูจากช่วงต้นเนี่ยก็จะมีการแบบใส่แมสกัน แต่พอช่วงท้ายเนี่ย ก็มีการแบบว่าถอดแมสแล้วก็มีการออกมาเต้นรวมกัน ซึ่งมันให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ มันให้ความรู้สึกว่าเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว แล้วเรามาร่วมเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกัน รวมๆแล้วก็คือ mood เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ค่อนข้างสว่างไสวแล้วก็ให้ความรู้สึกดีเป็น energy บวกมากๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าในเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการเอาภาษามือเนี่ยมาใช้เป็นท่าเต้นในเพลงนี้ ซึ่งจากที่เราได้ไปอ่านมาแล้วเนี่ยท่าเต้นในช่วงฮุกเนี่ยมันเป็นเหมือนกับแปลว่าการสนุกการเต้นแล้วก็สันติภาพ การเกาที่แขนโดยใช้ระหว่างชี้นิ้วกับโป้ง แล้วจึงค่อยๆ ลดนิ้วที่เหลือลง หมายความว่าสนุกการเลื่อนนิ้ว 2 นิ้ว บนมืออีกข้างแปลว่าเต้น และสุดท้ายการชู 2 นิ้วเป็นรูปอย่างนี้แปลว่าสันติภาพ ดีจังเลยอ่ะ คือไม่คิดว่าเขาจะเอาภาษามือมาใส่ในเพลงอ่ะ เขาพยายามหยิบใส่อะไรที่มันพิเศษพิเศษมาให้เราแบบประทับใจเสมออ่ะ แล้วก็ respect มากๆกับผลงานต่างๆที่ผ่านมา ถือว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เหมาะสมกับสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้มากๆ โดยเฉพาะสถานการณ์ของฝั่งอเมริกา เราคิดว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาเริ่มที่จะเปิดประเทศแล้วใช่ไหมแล้วก็เริ่มมีการแบบว่าถอดแมสกันแล้ว ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็น่าจะเอาใจแฟนคลับต่างชาติมากๆเลย แล้วเราก็คิดว่าเพลงนี้เนี่ยน่าจะขึ้นบิลบอร์ดอันดับหนึ่งได้ในสัปดาห์หน้าแน่นอน เดี๋ยวมาเตรียมเฉลิมฉลองกันได้เลย แล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่พี่นำจุนเนี่ยชอบเพลงนี้เพราะเราเองเนี่ยเราก็ชอบเพลงนี้เหมือนกัน มันไม่ได้ให้ความรู้สึกหวือหวา หรือว่ามันไม่ได้ความรู้สึกแบบว้าวอะแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบฟังได้เรื่อยๆ แล้วฟังแล้วรู้สึกดีมากจริง ๆ เรื่องความหล่อเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าทั้ง 7 คนตอนนี้เนี่ยก็เติบโตมาได้อย่างดีมากๆ แล้วก็เหมือนแบบทรงผมหรือว่าสัดส่วนความสูงอะไรก็คือเข้าที่เข้าทางไม่สามารถแบบเลือกใครได้เลยจริงๆ แต่ใดๆคือขอบคุณมากที่จองกุกตัดผม เพราะเรารู้สึกว่าคือผมยาวน้องก็ดูดีนะ แต่หมายความว่าเวลาน้องตัดผมแล้วอะเวลาน้องตัดผมน้องจะหล่อมากๆเว้ยแต่น้องอะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองอะหล่อ เพราะฉะนั้นในระหว่างแบบอ่ะอาจจะ 2 ปีที่ผ่านมาที่น้องไว้ผมยาวอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ลุคของน้องเนี่ย drop ลงไปทำให้พี่ๆแบบอาจจะขึ้นมาแทนแต่ว่าพอน้องตัดผมเนี่ย ทุกคนไปดูใน performance ต่างๆ ที่ตั้งแต่จองกุกตัดผมนะ คือหล่อมากจริง ๆ แบบหล่อแบบหล่อคืออยากบอกน้องมากว่าคือถ้าตัดผมแล้วหล่อขนาดนี้ทำไมไม่ตัดตั้งแต่แรกอะนึกออกไหมก็ดีใจมากจริงๆที่จองกุกเนี่ยตัดผมให้สักที MV นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น MV ที่ประทับใจทุกอย่างเลย ตั้งแต่ MV ยันท่าเต้น ยันเสื้อผ้า แล้วก็ยันเพลง ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไป stream เพลงนี้กันเยอะๆนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น JOOX Spotify Melon ต่างๆ Apple Music ต่างๆ อย่าลืมไป stream กันเยอะๆแล้วเรามาลุ้นกันว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเพลงนี้จะอยู่อันดับหนึ่งบนชาร์ตบิลบอร์ดหรือไม่ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ช่อง APPLY TV ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ